สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยาดินทศินีเทวีรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเทวดากายเพชรมาแบ่งปันลูกหลานแล้วก็ เป็นประธานการสร้างนะคะท้าวสมุทรเทวาเทวีณวัดแสนสุขสุทธิวรารามจังหวัดชลบุรีว่างก็ไปกราบไหว้ท่านกันได้นะคะคลิปนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าเรารู้เราสามารถแบบปฏิบัติเพื่อรู้เห็นเรื่องราวในอดีตชาติของเราที่เกี่ยวข้องกับองค์พญานาคกับองค์เทพอย่างเงี้ยก่อนได้ไหมแล้วค่อยปล่อยวางนะคะคือจริงๆมันเหมือนกับเราจะเลือกได้นะแต่ว่าจริงๆมันเลือกไม่ได้หรอกมันตามเหตุปัจจัยนะคะและส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราไม่เท่าทันกิเลสอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เท่าทันกิเลสเนี่ยมันก็จะแบบยังไงอะมันก็จะปรุงแต่งแล้วก็นำพาเราไปสู่อะไรก็ตามแต่ที่เราคิดว่าจะช่วยเราให้ค้นหาสิ่งต่างๆที่คำถามในจิตใจที่มันถูกผลักดันด้วยกิเลสสงสัยเนี่ย นะคะให้ได้อะนะคะอันเนี้ยเหมือนกับพี่มิ้นท์อะตอนแรก ก็ดูท่าทางจะเริ่มต้นดีเนาะโทรไปหาพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่สอนวิปัสสนา นะท่านก็บอกให้กำหนดเราก็ปล่อยวางอ่ะได้แค่แป๊บเดียวแล้วจากนั้นเราก็ไปหาหมอดูไปหาร่างทรงไปอะไรนะคะเราสติมันไม่แข็งแรงไงนะคะความอ่อนไหวความสั่นไหวในการเวลาฝันถึงเรื่องพวกนี้มันจะเยอะนะคะอารมณ์มันจะอ่อนไหวมาก นะคะ นั่นแหละก็เสียเวลาเองสักเป็นปีกับปีอะไรเงี้ยนะคะแล้วพอสุดท้ายแล้วเรามันเหมือนกับก็คงบุญที่เราปฏิบัติมาด้วยนะเราก็คือยังไงก็จำนนแล้วแหละว่าสิ่งที่พวกเขาแนะนำมันไม่ใช่ทางอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกค้านในใจกับสิ่งที่เรารู้สึกได้ว่าองค์เทพของเราไม่ใช่ในลักษณะอย่างนั้นนะคะอย่างเงี้ย นะคะเราก็เลยหยุดนะคะหยุดแล้วก็หยุดแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าความรู้สึก อยากรู้มันหยุดไปด้วยนะมันก็ยังมีอยู่มันก็ต่อเราไปเรื่อยๆทรมานใจเป็นพักๆแต่พอเราก็อดทนสร้างสติมาอีกสายหนึ่งนะคะตอนนั้นมันเป็นทางสองสายทางแห่งอารมณ์และทางของสติสติเราอ่อนอยู่นะคะแต่ว่าพอสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆสติก็แข็งแรงนำหน้าตัวความอ่อนไหวมาแล้วจากนั้นมันก็เหมือนกับกำลังที่สติเส้นของสติมันมากกว่ามันสลัดไปได้เองมันก็สักวันหนึ่งก็จะสลัดไปได้เองพี่มิ้น สำหรับพี่มิ้นเองพี่มิ้นที่เคยมักบอกเล่าให้ฟังนะคะว่าประมาณอยู่2ปีนะคะกับความสับสนวุ่นวายใจกับเรื่องเฉพาะเรื่องนี้นะที่2ปี <laughs> นะคะก็ใช้เวลานานพอสมควรนะใช้เวลานานพอสมควรแล้วก็วางไป พอวางไปบุญบารมีเรามันมากขึ้นก็รู้ขึ้นใหม่แก รู้ต่อยอดขึ้นรู้ของจริง รู้ของจริงรู้ได้ยังไงอะไรพวกนี้มันนำทางกันไม่ได้นะคะมันชี้นำกันไม่ดีนะคะนั่นแหละเราก็รู้เพิ่มขึ้นพอรู้มากขึ้นก็อยากจะรู้เพิ่มอีกแล้วอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็สั่นไหวไปเรื่อยๆว่า2ปีอ่ะกว่าจะแบบ มันไม่จบหรอกกับการอยากรู้เรื่องพวกเนี้ยใจมันก็จะเหนื่อยกับการที่เหนื่อยกับการดิ้นเหนื่อยกับการทรมานใจอะไรเงี้ยใจพอใจรู้นะเวลาฝันอะไรมาขึ้นเห็นนิมิตอะไรขึ้นอ่ะมันไม่เอาแล้วอ่ะมันก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนั้นเองนะจิตที่แบบ จิตที่มีกำลังสติแล้วอะนะคะ ดังนั้นเนี่ย <coughs> นะคะก็และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันตามเหตุปัจจัยนะคะมันเราสั่งมันไม่ได้หรอกว่าเราอยากจะปฏิบัติเพื่อรู้ปฏิบัติเพื่อรู้มันไม่มีนะคะ <laughs> ปฏิบัติเพื่อรู้นิมิตรู้อดีตชาติเนี่ยจริงๆมันต้องแบบโอเคปฏิบัติสมถกรรมฐานจนได้พวกฌานพวกอยากเข้าฌานได้แล้วก็ได้อภิญญาอะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะมันถึงจะเป็นของแน่ของนอนไม่ใช่มาอยู่ในขั้นสัญญาสังขารขันธ์ยังทำงานกระจุยกระจายอยู่เลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นจินตนาการนะคะนิมิตที่ได้มันแบบของแท้มันมีน้อยนะคะแล้วของแท้เนี่ยอาจจะผสมปนเปกับจินตนาการกับอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันก็คือนี่คือสัมผัสของคนทั่วไปนะคะมันจะเป็นประมาณนี้ นะคะก็คืออันนี้พี่มิ้นก็ศึกษาของตัวเองนะไม่ใช่ว่า เราดูถูกอะไรของคนอื่นคือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นทุกๆคนน่ะมันเป็นทุกๆคนที่ถ้าเกิดสมมติเรายังมีกิเลสใช่ไหมคะพี่มิ้นเองก็ยังมีกิเลสอย่างเงี้ยนะคะคือเราจะให้จิตเราเพียวรับรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยบริสุทธิ์เนี่ยมันไม่ได้นะคะมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าดูถูกคนอื่นแต่ว่ามันเป็นพูดไปตามธรรมะ <coughs> นะคะดังนั้นเนี่ย <coughs> เราก็คือเขาเรียกว่านะมันจะเป็นไปตามเหตุปัจจัยอ่ะเขาเรียกว่าเหตุปัจจัยบุญบารมีเรามีมากอาจจะรู้หรือบุญบารมีมีมากอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะแต่ว่าจะปล่อยวางได้ <coughs> ในลักษณะนี้นะคะเพราะของบางคนคือก็ฝันถึงพญานาคแต่ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องข้องแวะอะไรกันมากมายอย่างเงี้ยก็คือแค่ท่านแผ่เมตตาแล้วก็อยากจะเตือนว่าให้ปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็คือหรือถึงแม้ว่าของบางคนมีเคสอย่างเช่นสัญญากันไว้จะมาเกิดจะอะไรต่างๆนานานะคะองค์พญานาคอาจจะยังเป็นพญานาคอยู่แต่ท่านก็ไม่ได้ต้องการหรอกให้เราปฏิบัติธรรมไปเพื่อกลับไปเป็นพญานาค อย่างเนี้ย <coughs> มีแต่ท่านอยากจะปฏิบัติ อยากจะทำให้เราเนี่ยไม่ใช่ทำให้เรา อวยชัยให้เราปฏิบัติไปเพื่อปิดประตูอบายภูมิให้ได้แล้วถึงณวันนั้นนะถ้าเกิดสมมติเป็นพระโสดาบันยังมีความรักอยู่เรายังปรารถนาที่จะรักท่านอย่างเงี้ยนะคะแล้วท่านเองเนี่ยก็อาจจะได้กุศลจากการที่เชิญชวนให้เราปฏิบัติท่านอาจจะได้เลื่อนภูมิเป็นเทวดาอย่างเงี้ยก็ได้อย่างนั้นก็คือเขาเรียกว่าเป็นฐานะที่เหมาะสม ไม่ได้ขัดขวางมรรคผลนิพพานต่อกันนะคะอย่างเงี้ยก็อาจจะได้หรือว่าจริงๆเทวดาก็รักกับพญานาคก็ได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะคะก็อาจจะแบบชวนกันท่านก็ถือศีลไปมาอาจเกิดเป็นมนุษย์หรืออาจจะข้ามขั้นไปเป็นเทวดาเลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน นะคะอันนั้นก็เคสพวกนี้ก็อาจจะมีน้อยนะคะแต่ว่าอาจจะมีเยอะขึ้นนะในสมัยนี้เพราะว่า แต่ว่าถ้าเทียบพี่มิ้นก็ว่ายังมีจำนวนน้อยที่เป็นของจริงอะไรเงี้ยนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในลักษณะการโหยหาการทดแทนการสร้างมโนภาพมาเพื่อชดเชย หรือว่าหาแบบซูเปอร์ฮีโร่ในใจหรือว่าหาความอบอุ่นในใจอย่างเงี้ยมันเป็น กันเยอะเหมือนกันในโลกโซเชียลนี้นะคะในเรื่องที่แบบเชื่อมโยงกับความเชื่อด้วยมันเป็นเรื่องที่ sensitive มาก นะคะ พี่มินเองก็จะพูดได้แต่กับคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาอยากปฏิบัติธรรมอ่ะถ้าเกิดเขาอยากปฏิบัติธรรมเขาจะกังวลอ่ะว่าเขามโนเองหรือเปล่าหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือจะดูประมาณอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนไปอยู่ดีๆเราจะเข้าไป แหวก <laughs> ไปทำลายความเชื่อเขามันเป็นความเชื่อที่แน่นแฟ้นด้วยแบบนี้มันเป็นความเชื่อที่เป็นเรื่องของความสุขมันแตะกันไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดคนปฏิบัติธรรมจริงๆอะนะอย่างเสด็จพ่อของเพชรก็จะสอนแต่คนต้องการมีความจริงใจที่ปฏิบัติธรรมจริงๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากหลอกตัวเองไง เขาก็นั่งตั้งแง่สงสัยกับตัวเองไว้ก่อนนะมันเป็นทางไม่ประมาทนะดีแล้วนะคะ ก็ระวังเอาไว้ระวังเอาไว้ดังนั้นเนี่ยสำหรับคำถามของคลิปนี้ว่ารู้ก่อนแล้วค่อยปล่อยวางได้ไหม <laughs> มันมีน้อยนะคะที่รู้ก่อนแล้วว่าจะปล่อยวางมีแต่รู้ว่าอยากรู้มากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปตามกำลังสติและอีกอย่างนึงเราเลือกไม่ได้นะคะถ้าเราจะรู้ได้เดี๋ยวมันก็รู้เองแล้วรู้แล้วปล่อยวางไม่ได้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะคะมันขึ้นอยู่การปฏิบัติของเราในปัจจุบันมากกว่าว่าเราจะปฏิบัติยังไงกับสิ่งเหล่านี้นะคะ เราอยากจะอยู่ต่อมันก็อยู่ได้ยาวแน่นะคะจะเกิดอีกชาติแล้วก็ยังได้อยู่กับเรื่องพวกนี้อยู่เลยนะคะแต่เราจะทำยังไงดีเราก็คือมันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ผลของมันที่เราคาดหวังว่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วเราจะได้เนี่ยประโยชน์สูงสุดคืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องฉลาดเหมือนกันนะในการที่จะแบบไม่จมไปนานนะคะแล้วก็ตั้งใจทำมาหากินตั้งใจปฏิบัติก่อนเรื่องพวกนี้เราไม่ได้ทิ้งไปไว้ไหนนะคะคาไว้อย่างนั้นอ่ะนะคะคาไปไว้อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราพอตายปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นโลกทิพย์เหมือนกันละแล้วเดี๋ยวค่อยสานต่ออะไรเงี้ยก็ได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยทำประโยชน์ของตัวเองที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ให้มันคุ้มค่าก่อน ปฏิบัติทำไปรักๆใคร่ๆไปด้วยมันพูดยากนะคะ พี่มินว่ามันยากนะคะมันเหมือนกับต้องวางไว้ก่อนเลยอะนะคะเราถึงจะปฏิบัติธรรมเพื่อการบรรลุธรรมได้ดีอะนะคะมันเหมือนกับต้องวางไว้ก่อนแล้วก็ต้องแบบเหมือนกับมีสติสมาธิโฟกัสในการ ในสภาพธรรมค่อนข้างมาก อันนี้ก็จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครแชร์ออกไปก็ขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมปลอดภัยจากโรคโควิดรวมถึงปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ